Iminā sakkārena buddho bhagavā saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante
gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ.
Musāvādā veramaṇī. Sīlena sugatiṃ yanti. Sīlena bhogasampadā. Sīlena
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā ārammaṇaṃ vā vikkhepo hoti vā pana tasmiṃ samaye yepi adhipati ca samuppannā khandhā rūpakkhandho vedanākhandho saññānikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā
Saṅgaho asaṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena
saṅgahitaṃ sampayo āyatanapaññatti dhātukammo cetanā bhabbo anuratto abhayo varato bhabbāramantā upalabbhati sattā paramatthe นะ ธรรมันตโย สัจฉิกัตโถ ปรมัตโถ สโต ปุคโล อุปราปติสัจฉิกาตาปรมาเทนะเกจิกุสลาธัมมาสัพ ธัมมาสัพเพเตกุสลา นะเอกโม สัมปโยตกา นันจ ธัมเม นะปัจจโย ปุ ริมา ปุ ริมา
ท่านอาจารย์ธีรวุฒิพร้อมครอบครัวของ เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเมื่อวานนี้ เป็นคืนนี้นะครับก็จะได้ ถวาย ปัจจัยการอภิธรรมแล้วนะครับ มื้อนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้นำบุญกุศล
ยธัมมิโน โอปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริสุจามาริสเร ตาเทวามาริสานิกาลังอุปกัปปติ อิชิตังปริทังตุมัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรคาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง อุปกาโวายาวัน ปริเทวนานะตัง เปตานะมัตถายะ เอวังติฏฐันติ
อาทัง ทะลิยัง ขันติ กะสันตัง กาลสัง กา สาธิตัง
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์โดยทั่วพระองค์นั้น ขอเจริญพรเจริญสุขญาติโยมสาธุ ชน ฌาปนกิจศพของดิษยมณีวรรณ พรหมกสิกร ซึ่งเป็นที่รักของเราทั้งหลาย แต่ก่อนท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นคุณแม่คุณป้า คุณย่าคุณยายคุณน้าคุณอา อยู่ร่วมกับเรา ท่านมีชีวิตอยู่89 ปีถือว่าเป็นพระตัญญูรู้ราตรีนานเป็นผู้แก่ผู้เฒ่า ถือว่าท่านได้กำไรชีวิตเกิน80 ปี ถ้าข้าราชการเกิน60 ปี ถือว่าได้กำไรชีวิต วันนี้ท่านรับดับขันไปลูกเต้าเหล่าหลานญาติมิตรพี่น้องมิตรมิตรก็ชนที่คุ้นเคย ได้มาแสดงความกตัญญูรู้และกตเวทีตอบสนองตอบบุญแทนคุณผู้ที่ล่วงลับดับขันจากไป ซึ่ง พระพุทธเจ้าได้สวดอภิธรรมพระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้วว่าหลังจากตรัสรู้เสร็จ แล้วพิจารณาดูธรรมะที่จะไปโปรดพระมารดาพระเข้าป้อนน้ำนมแม่ธรรมะอันใด ก็ไม่สูงส่งเท่ากับอภิธรรม อภิแปลว่ายิ่งธรรมะคือธรรมะอันใหญ่ยิ่ง คือไล่ธาตุไล่ขันธ์อายตนะในตัวเรา ไม่ได้เป็นบุคลาธิฐานไม่ได้ยกบุคคลเป็นที่ตั้ง ยกธาตุยกขันธ์ในตัวของเรานี้ขึ้นแสดง คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ในตัวเรานี้เรียกว่าอภิธรรม คือธรรมะอันเป็นแก่น ในพุทธศาสนาและอภิธรรมมีเจ็ดคัมภีร์สังนิทาปุกยบะ พระเจ้าเทศ มหาปัฏฐานมีใน24ในถือว่าเป็นของละเอียดอ่อนสุขุมคัมภีรภาพลึกซึ้งมาก ขณะนี้พระเจ้าตรัสรู้แล้วเสวยมุติสุขพิจารณาธรรมะ สาวไปสาวมาคือพิจารณามหาปัฏฐานเหตุปัจจโย เหตุปัจจัยเกิดขึ้นทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยเกิดมาไม่ใช่เกิดมาลอยๆพิจารณาถึงตรงนี้น้ำในพระทัยสว่างวาบขึ้นมีซองมือหนึ่ง ตั้งแต่แผ่นดินที่เรานั่งอยู่จนถึงพระพรหมสุทวาสมหาพรหม พรหมพระนาคามีบุคคล ข้างล่างจนถึงอเวจีมหานรกสว่างไสวเจิดจ้าสัตว์ทั้งหลาย มองเห็นกันปรารถนาเป็นโพธิญาณพุทธภูมิคือมีเมตตาจิตต่อกันชั่วขณะหนึ่งเอาปรารถนาพุทธภูมิ ดังนั้นพระเจ้าพิจารณาถึงธรรมะแล้ว เห็นอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ไปเทศโปรดพระมารดานางสิริมหามายา ซึ่งประสูติ ว่าพ่อลูกบ้านเราประสูติแล้วได้7 วันพระมารดาที่วงคต ถ้าพระราชินีที่วงคตถ้ากษัตริย์สวรรคตบ้านเราก็ตายถ้าคือการตาย ที่องคตได้7 วันไปเกิดอยู่สันดุสิต แต่สันดุสิตอายุ ยาวนานมาก พระเจ้าไม่อยู่สันดุสิต ลงนิมนต์พระพุทธมารดาให้องค์สักกะเทวราชเดินไปนิมนต์กราบบังคมทูลเชิญลงมา อยู่ที่ของพระอินทร์ ว่าสันดุสิตอายุยาวมากต้องลงมาอีกครั้งหนึ่ง มาอยู่ที่ท้าวสักกะต้นไม้แคฝอยต้นปริกชะไม้แคฝอยปั๊มน้ำมันปตทเอาต้นไม้แคฝอยไป ว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าตรัสเทศนาที่ธรรมโปรดพระมารดาจะให้บรรลุทุกอย่างดังนั้นต้นแคฝอยปั๊มน้ำมันปตทมีทุกต้นเป็นที่มามีที่ไป แล้วพระเจ้าได้โปรดมารดาอยู่เป็นเวลา3 เดือน อภิธรรม7คัมภีร์ สังวิทาภูกายะ6คัมภีร์เทวดาได้บรรลุธรรมาภิสมัยคัมภีร์ละ9 โกฏบ้าง10 โกฏบ้าง14 โกฏบ้าง แต่มหาปัฏฐานได้บรรลุธรรมาภิสมัยทั้งหมด91 โกฏถือว่ามากที่สุด รวมแล้วทั้ง7คัมภีร์ได้591 โกฏเทวดาได้บรรลุธรรมาภิสมัย คือได้บรรลุธรรม ฉะนั้นในเฮือนดีหรือในงานศพจึงนิยมสวดอภิธรรม คือเป็นการทดแทนค่าข้าวป้อนน้ำนมแม่ ว่าเราได้ดื่มกิน เลือดจากอกแม่หยดมาเป็นน้ำกันมาเป็นน้ำนมเราได้ดื่มกินเป็นค่าข้าวป้อนน้ำนมแม่ ถ้าจะพูดโดยคุณ ในพระสุตตันตปิฎก ว่าคุณมารดามีแค่12พ่อมี20พ่อเป็นธาตุดิน พ่อเป็นธาตุดินนะพ่อโมแม่ พุทธธิมะเป็นโมมโนแปลว่าใจถ้าใครมีใจรักพ่อและแม่ไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่ให้เป็นวงเวียนชีวิตแสดงความกตัญญูรู้คุณ กตเวทิตาตอบบุญแทนคุณท่านมีมากกว่าธรรม นั่นนะพ่อมี20เกศาผมโลมาขนเป็นธาตุดิน ดินมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง เราจะปลูกบ้านสร้างดินสร้างตึกสร้างอะไรแต่ลงเสาเข็มก็อยู่ในดินพ่อเป็นธาตุดินมีความแข็งแรงแข็งแกร่งบึกบึน อดทนต่อสู้การสู้งาน แม่มี12เป็นธาตุน้ำแม่มีลักษณะอ่อนหวานนิ่มนวลเอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสมีด้วยจิตที่อ่อนเป็นแม่ธาตุน้ำ ทำไมเขาไม่สะดุดีพ่อ พ่อแม่ได้ตั้งท้องพ่อแม่อุ้มท้อง9 เดือน 10 เดือน บางท่านก็7 เดือน พ่อ7 เดือนอย่างน้อยเขาโอบอีกถึง9 เดือน 10 เดือน 7 เดือน 9 เดือน 10 เดือน อันนี้เป็นแม่ เลยสะดุดีแม่ว่าแม่บทคุณหมายแม่พระถึงนายโก ไม่เรียกว่าพ่อทับแม่กอเรียกว่าแม่ทับนายกอ ดังนั้น พระคุณแม่มี12พระคุณพ่อมี20รวมเป็นทวัตติงสาการ32ในร่างกายเรา นั้นวันนี้เรามาแสดงความกตัญญูเป็นผู้มีน้ำใจ ระลึกถึงพระคุณแม่บูชาแม่ด้วยความรักและเคารพ ถึงท่านล่วงลับดับขันไปพระคุณของท่านอยู่ในตัวเรา เราทำดีพ่อกับแม่ก็ดีด้วย เราทำชั่วพ่อกับแม่ก็ชั่วด้วย ดังนั้นในตัวเรามีธาตุสี่และขันธ์ห้าพ่อแม่แบ่งปันให้มาเท่ากัน จะว่าพ่อรัก พ่อนี่รักเราแม่ไม่รักไม่ได้แม่รักเราพ่อไม่รักไม่ได้รักเท่ากัน ถ้าพ่อกับแม่ไม่รักเราเราไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้ ดังนั้นลูกเต้าเราหลาน ทุกคนเกิดมามีแม่สองมือแม่มีสร้างโลก สองมือแม่มีป้อนลูกสองมือแม่อาบน้ำให้ลูกประคบประงมด้วยความรักและเมตตาห่วงใย เราท่านทั้งหลายได้มาแสดงความกตัญญูครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่สรีระร่างกายของคุณยายนิวันคุณป้านิวันคุณย่านิวันจะไม่อยู่กับเรา ท่านมีอายุ 89 ปีถึงว่ามีอายุยืนยาวมากในยุคปัจจุบันเพราะสารพิษมันเยอะ เรากินอะไรก็กินสารพิษ ในยุคปัจจุบันส่วนมาก60ปลายปลาย65หรือ68ก็จะลาจากการแต่ท่านเห็น เกิดพ.ศ. 71ต้องเพิ่ม8ส่งให้อีก4 ปี เพิ่ม8ถึง4 ปี ก็เป็น93คนจีนก็เพิ่มอายุให้อย่างน้อย4 ปี93 94 ปี ดังนั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรม โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร คือ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีองค์แปด แต่หัวหน้าปัญจวัคคีย์อัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุพระโสดาบันดวงตาเห็นธรรม สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา อาทิตตปริยสูตรอนัตตลักขณสูตรความเป็นอนัตตาของสังขารคือยกขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา รูปังนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังนิตา วิปริณามะยุตังสนุปสุงเอตัมมะเอสมุเมโสตาโนเหตังพันเต รูปเที่ยงไหมภิกษุไม่เที่ยงพระเจ้าข้าควรจะยึดถือไหมมีคนยึดถือควรจะปล่อยวางควรจะปล่อยวางตามเห็นความเป็นจริง พระเจ้าถามต่อพระเจ้าทีแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ดังนั้น เราได้ขันธ์ห้าจากพ่อกับแม่เป็นให้กำเนิดเกิดมาขันธ์ห้าคือตัวตนรูปกายเหล่านี้ คือรูปเรามองเห็นเวทนาเสวยอารมณ์ดีใจไม่ดีใจเสียใจสุขทุกข์ สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารสภาพปรุงแต่งจิตวิญญาณรู้สึกนึกคิด คุณยายนี้วิญญาณไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรไม่อยากได้อะไร เลขก็ไม่อยากได้แล้วเศร้าซื้อเลขผมจ้างเลขก็บอกแน่ เพราะคุณยายชอบเสี่ยงโชค ตามความสุขของคนแก่ แต่ยายวิญญาณดับไปแล้วท่านว่าไม่มีความรู้สึกท่านว่าทีละถังวัคลิงกำลังกระดูกว่าท่อนไม้และท่อนฟืนมันหาประโยชน์ไม่ได้ นั้นเรามาในงานศพมาปรงธรรมสังเวช ปรงธรรมสังเวชว่าความตายหนึ่งมีหนี้สินเขาก็ปลด มีคดีความเขาก็ยกให้ จะไปร้องที่ใดไม่มีใครจะมาอุทธรณ์ มีหนี้สินก็ยกให้ มีเรื่องราวก็ยกให้ โกรธเกลียดเครียดกันขนาดไหนก็ไปวางดอกไม้ขอขมา ไม่มีครับ ดังนั้นเราทั้งหลายมาในงานศพมาปรุงธรรมสังเวชความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขาร เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สังขารมีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง มีวิญญาณครองอย่างตัวเรารู้สึกเจ็บปวดและประสาท ไม่มีวิญญาณครองเรือนภูเขาป่าไม้ ก็มีการพังภูเขาก็พังทลายป่าไม้ก็ตายถึงเราไม่ตัดก็ตายหมดอายุเรือนก็เหมือนกันปลูกไว้หมดอายุก็พังทลายไป สังขารอุปตินกาสังขารสังขารมีใจครอง อนุปตินกาสังขารสังขารไม่มีใจครองสองอย่างนี้ล้วนตกอยู่ในไตรลักษณ์ อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์หน้าตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ควรยึดว่าตัวว่าตนว่าเราว่าของเราว่าของเขาเป็นสภาวะท่านว่าเสมอกัน ในลักษณะเสมอกันในสังขารทั้งหลายทั้งปวง อย่างสร้างกันในผู้สร้างหลายจงไม่แพ้แน่แพ้ผู้สร้างหลายจงไม่สร้างแน่ คือเวลาตายก็ไปเผากันบางที พี่กับน้องเครียดกันอาจจะไม่เผาผีกันแต่ตายก็ขอขมา อโหสิกรรมให้ ดังนั้นเราท่านหลายได้มางานศพได้นอกจากได้มาแสดงเป็นผู้มีน้ำใจกับผู้ที่ล่วงลับดับไป และกับลูกเต้าหลานยังมีชีวิตอยู่ทำคุณงามความดีให้แก่สังคมประเทศชาติ อย่างท่านอดีตพ่อปรีดาผลลัพธ์ก็เป็นผอเขตการทาง พอประสงค์วิทยาคารก็พอหลายโรงเรียนก็มีลูกศิษย์หลายท่าน ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับการฝึกฝนอบรมก็มาแสดงความ เป็นผู้มีน้ำใจ และท่านนายกเสรีชัยคนเทือกเป็นนายก ทั้งอบต. แล้วก็ทั้งเทศบาล แล้วก็ท่านเป็นคนเสนอให้ยกสถานะจากตำบลเป็นเทศบาลก็ท่านเป็นคนนำเรื่อง แล้วก็มาเป็นนายกหลายสมัย ก็ ปิยชนคนเป็นที่รักมิตรวิสาสชนก็คุ้นเคยก็ได้มา ดังนั้นวิสาสะปรมัญญเกียรติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติในสายโลหิต ญาติในทางคุ้นเคย แล้วก็ญาติในทางร่วมการร่วมงาน ดังนั้นเราท่านหลายได้มาแสดงความมีน้ำใจ ถือว่าเป็นนิมิตหมายของคนดี นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา นิมิตหมายของคนดีคือแสดงความกตัญญูเป็นผู้มีน้ำใจ ไม่ละทิ้งไม่ปล่อยวาง แสดงความมีน้ำใจคือกตัญญู รู้คุณและกตัญญูตอบคุณแทนคุณ วันนี้อาตมาภาพนำธรรมะมาแสดงก็สมควรแก่เวลา ในติลักขณคาถา ในเรื่องของสังขารและขันธ์ห้าไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณกุศล และบารมีองค์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราทั้งหลายเคารพ จงมวลมาเป็นตบะเดชะ เป็นพระปัจจัย เป็นอุปนิสัยกรรมส่งดวงวิญญาณของคุณยายผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป ถ้าตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้สุขจงมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป และญาติโยมสาธุชน ปิยชนคนเป็นที่รัก มิตรวิสาขชนคุ้นเคยในคุณยายและในบุตร ท่านได้รับความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ เอวังด้วยประการฉะนี้
สาธุ Kālantare saṃvarituṃ va buddhe, kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme, kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
ครับ สภาผู้จัดการธนาคารสังคมไทย สาขานาแกครับ
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso Yathā sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
สาธุ